คิดอย่างไร ให้สร้างสรรค์
กลุ่มของเราก็เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์เหล็กกล้าบ้านหาดทนง ก็จะมีทำกรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้กรรไกรด้ามสั้นด้ามยาวที่ห่อผลไม้กรรไกรตอนกิ่งไม้แล้วก็มีด หัวเข็มขัด ก็เริ่มแรก ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อเนาะ
ครับ
ก็ทำปืนเถื่อนกันตำรวจมากวาดล้างก็ให้เลิกจากทำปืนเถื่อนแล้วก็ให้มาทำเป็นกรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้แล้วก็มีพวกมีด พับมีดเดินป่าเงี้ยแล้วแต่ว่าช่างคนไหนจะมีความถนัดเป็นแบบนั้นตั้งเป็นศูนย์ฝึกอาชีพก็สอนบอกต่อกันไปเรื่อยๆครับก็มาสอนแบบพี่สอนน้องบอกกันต่อๆไป รุ่นพ่อเลิกรุ่นผมก็ต่อๆกันมาเงี้ย จะมีเยาวชนอย่างตามแถวบ้านเงี้ยไม่ได้ไปทำงานที่อื่นก็มาฝึกทำกัน ตั้งกลุ่มก็พัฒนากัน ต่อยอดกันไปเรื่อยๆวัสดุก็เป็นเหล็กกล้าจากต่างประเทศนะครับ
จากต่างประเทศเลย
ครับเป็นเหล็กจากต่างประเทศจุดเด่นของเราก็คือว่ามีความแข็งแรงคงทนและสวยงาม
ไม่สวยงาม
คือเอกลักษณ์ของที่อุทัยธานีใครเห็นว่าอย่างมีดเนี่ยก็มาจากอุทัยธานีอย่างกรรไกรก็มีที่จังหวัดอุทัยธานีที่เดียวครับจะต่างกับวัสดุอย่างตามท้องตลาดเขาจะเป็นพลาสติกใช่ไหมอย่างเราก็จะเป็นไม้ใครเห็นว่ากรรไกรก็จะมีตอกโลโก้มีชื่อของเราอยู่ใครเห็นก็จะมาจากอุทัยธานีครับ
ของคนอื่น
อย่างด้ามกรรไกรจะเป็นพวกไม้ประดู่ครับ
เอามาประดู
ไม้ประดู่แบบเศษๆตามหาแถวบ้านเนี่ยครับบางทีแบบเขาปลูกบ้านเศษเหลืออะไรเงี้ยเราก็ไปขอเข้ามาได้ครับ
เอาเป็นเศษไม้
เศษไม้ที่เหลือครับ
เก่าเนาะ
ครับ
แล้วงาช้างอะครับตอนนี้
งาช้างตอนนี้ก็บางทีเป็นงาเก่าที่เก็บกันไว้อะไรอย่างเงี้ยมุดข้างนึงเราก็มาทำได้เยอะอย่างพวกสร้อยหัวเข็มขัดเนี่ยก็ทำได้เยอะแล้ว จำนวนใช้นิดเดียวเอง อย่างเขากวาง เข้าดำมีดเงี้ยบางทีเขาหลุดอะไรเงี้ยหรือตามบ้านอะไรเงี้ยเราก็เช่าขอซื้อเข้ามา ทิ้งลูกค้าก็หาวัสดุมาให้ทำอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าตอนนี้ก็เห็นมี มีเขาควายใช่ไหมฮะเอาเขาควายมาทำเอา
ครับ เขาควายบางทีก็เป็นพวกหยกมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปได้
ปรับเปลี่ยนไปได้ครับคือ ลักษณะเราทำงานสมมติเป็นวัตถุอื่นเราก็มาขัดเจียเหมือนกันนะครับ
มันก็เลย
บางทีอาจหยกอาจจะแข็งกว่าเลย มันก็การทำงานก็จะช้าขึ้นนิดนึงตอนนี้มีประมาณที่ทำตอนนี้ก็ประมาณ6คนครับ
ที่
บางส่วนก็ทำตามบ้านแต่ความถนัดนะครับ
เรื่องกรรไกรอย่างเงี้ย
เรื่องกรรไกรครับอีกคนก็ทำพวกมีดทำหัวเข็มขัดนะครับ ครับผม
แล้วเขาก็จะทำอย่างนั้นอย่างเดียวหรือว่าต่อไปเขาก็จะพัฒนาทำได้ทุกอย่าง เวลาที่เราสอน
ก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับผม
ก็จะทำ
บางคนทำมีดหัวเข็มขัดอย่างเงี้ยบางทีมีลูกค้าสั่งมาก็ ทำเอามีดนะ อีก2 วัน 3 วันมารับเงี้ยแล้วก็ต้องขึ้นมีดก่อนอย่างเงี้ยครับ
แล้ว อะไรที่นี่ที่ขายดีที่สุดครับ
ก็ กลุ่มของเราก็จะดังเรื่องกรรไกรนะครับถ้านึกถึง อุทัยธานีกลุ่มเหล็กกล้าบ้านหาดทนงก็จะนึกถึงกรรไกรของเราก่อนนะครับ
เหรอฮะ
ก็เป็นกรรไกรด้ามยาวตัดแต่งกิ่งไม้ในที่สูงครับ ตัดแล้วก็เก็บผลไม้ไม่ให้ร่วงหล่นนะครับก็จะมีตัวล็อกอยู่ ผลไม้ก็จะหนีบติดมาเลยไม่ร่วงหล่น บางทีเราใช้ไปแล้วเรา ตัดเสร็จแล้วเราไม่ค่อยได้เช็ดยางมันจับมันอะไรอย่างเงี้ยพอเลิกใช้แล้วก็เช็ดน้ำมันชโลมไว้เหล็กใบมีดใช่ไหมครับ
ครับพวก
เหล็กใบมีดก็
มันต่างกันไหมแต่ละอันเนี่ยที่มันรู้สึกมันขาววับเลยเนี่ยมัน
อ๋อเป็นเหล็กเยอรมันนะครับเหล็กใบมีดคือ
อ๋อเป็นเหล็กเยอรมัน
เหล็กมันขายไว้แล้วเราก็มาขัดให้ จนให้ขึ้นเงาอะครับ
แล้วความคมของมันเนี่ย
ความคมเหมือนกันทุกอันนะครับ
มันจะต้อง ไม่ผมหมายถึงว่ามันจะต้องรับเหมือนอันอื่นเนี่ยเราจะต้องมารับมีดอะเนาะ อันนี้จำเป็นไหมว่า กว่าจะต้องรับอีกครั้งเนี่ย
อ๋อนานครับกว่าคมมันจะหมดคมอะครับนาน
ต้องอีกนาน ผมซื้อไปนี่ กว่าผมจะรับอีกเมื่อไหร่
ขึ้นอยู่กับเราใช้อะครับ
เหรอ
ครับผม ต้องดูว่าเราไปใช้งานบางทีอย่างมีดพับเนี้ย
ครับ
เขาไม่ได้ไปใช้งานหนักอะไรแค่ปอกผลไม้เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
ก็ปอกผลไม้เนี่ย อย่างเงี้ยถ้าสมมติปอกผลไม้อย่างเดียวเนี่ย
ถ้าเกิด โอ้นานครับ
กี่ปีที่เราต้องรับอีก
โอ้หลายปีอะครับ
พอเราเบื่อคือเบื่อที่สุดก็คือต้องรับมีดนะครับ
โอ้หลายปีครับเพราะข้อสำคัญใช้เสร็จแล้วก็ต้องเช็ดไม่งั้นบางทีเราไปปอกผลไม้พวกยางมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยยางมันเยอะจะจับดำเป็นคราบไม่สวยงาม
เหรอ
มันเวลาเรา ปิดเปิดดูเงี้ยง้างออกมันจะดำเป็นคราบดูสกปรกไงเลิกใช้แล้วต้องเช็ด
อย่างงานี่ ส่วนใหญ่ที่บอกว่ามาจากต่างประเทศ แล้วพวกเขาควายพวกนี้ล่ะใครเอามาส่ง
เขาควายก็ตามโรงฆ่าสัตว์เนี่ยครับ
อ๋อ
เราก็ไปหาซื้อมา
แล้วก็มี พวกเขากวางบ้าง
ครับเขากวางก็ตามชาวบ้านเนี่ยเราก็ขอซื้อเข้ามาครับ
ชาวบ้าน ผมถามอะไรนะ
บางทีก็กวางเลี้ยง
รูปแบบมีดนะครับ เออรูปแบบเราคิดยังไงอะรูปแบบมีดเวลาเราเห็นเฮ้ยทำไงจะให้มัน ต่างกับคนอื่นเขาเห็นเขากวางมาแล้วเนี่ย เราคิดยังไงว่าเฮ้ยรูปแบบมันต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะรูปแบบมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ ส่วนมากที่มาทำบางทีลูกค้าเขาต้องการก็จะบอกว่าลูกค้าเขาชอบบางทีก็จะไปเปิดดูในคอมอะไรเงี้ย ลูกค้าก็จะชอบอย่าง
เขากำหนดมาเลยเขาวาดมาให้ดู
เขาจะวาดมาให้หรือสแกนมาให้ดูเนาะบางทีมีดของต่างประเทศมันเยอะใช่ไหมเขาก็ มาปริ้นให้ดูว่าเอาแบบนี้แบบนี้
โอ้แล้วช่า
มันก็มาเหมาะสมกับเขาที่มีอยู่ไหมอะไรเงี้ย
งหลังไม่มี คิดเองเขาบอกอ้าวช่วยออกแบบให้หน่อยเงี้ยได้ไหม
ก็มาแบบค่อยตัดวาดลองดูเหมือนแบบอันเนี้ย ก็จะได้เป็นแค่อย่างนี้เองตัดดูว่า
นี่คือ
มันเหมาะสมกับเขาเราไหมอะไรอย่างนั้นไหม ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้
อ๋อก็จะมีแบบ
บางทีมันอาจจะไม่ถูกใจมันอย่างแบบ แต่แน่นอนลูกค้าบางทีก็ไปดูเนี่ยเอาแบบเนี้ยอย่างดูในคอมใช่ไหมแบบเนี้ยถูกใจแล้วอย่างเงี้ย
เอาดู เปิดคอมพิวเตอร์ดู
มันก็จะง่ายขึ้นมันไม่ล่าช้า
ครับ โอ้
ถ้ามีดแบบเนี้ยมันก็เหมือนแบบเป็นเล่มเดียวเพราะบางทีแบบพิมพ์มันเนี้ยจะทำให้เหมือนนะไม่เหมือนนะครับ
ไม่เหมื อนใคร
เพราะเราทำด้วยมือนะ ไม่เหมือนกันตั้งแต่เล่มนะครับ
ไม่เหมือนกันทักเล่มเลย
ไม่เหมือนกันนะครับบางทีการแลตรงนี้เล่มนี้ไม่ได้แลอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันนะครับไม่เท่ากัน
อาจจะคล้ายแต่ว่าไม่เหมือนเลย
ครับดูผิวเผินอาจจะคล้ายแต่จริงไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนสักเล่มเลย
ครับ
แล้วอย่างกรรไกรนี่ ก็ handmade คือทำด้วยมือหมด
ทำด้วยมือหมดอะครับ
แล้วทำไมมันเหมือนกันเป๊ะ
กรรไกรนี่ก็เหมือนกันไม่จะแต่ละคนก็ทำจะไม่ค่อยเหมือนกัน
ก็
ถึงแม้แต่พิมพ์เดียวกัน
คือไม่มันไม่ได้ออกมาจากบล็อก
ครับผมบางทีตัวล็อกตัวอะไรเงี้ยบางทีบางคนทำตัวล็อกเล็กอีกคนทำตัวล็อกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกัน
ใช้วิธีที่เอา คือทุกอันไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันบางทีด้ามหนาด้ามบางเงี้ย
พวกนี้ไม้ทำจากไม้อะไรครับ
พวกด้ามก็เป็นไม้ประดู่ครับ
เป็นไม้ประดู่
ครับ
ด้ามมีดด้ามอะไรเนี่ยครับ
ด้ามมีดก็จะเป็นพวกบางทีก็เขาควายอย่างจะมีอย่างมีดพับไม้พยุงแล้วก็ บางทีเขาเอามาให้ บางทีลูกค้าเขาเหลือจากปลูกบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเศษๆอ่ะ เอามาให้เพราะมันใช้ไม่มากนิดหน่อย
ไม่อย่างด้ามมีดเหน็บเนี่ยครับ
อ๋อมีดเด็บมีเป็นไม้ประดู่แล้วไม้ไผ่อะครับ
ไม้ประดู่
ครับไม้ประดู่กับบางเล่มก็เป็นไม้ไผ่
แล้ว
ถ้าเกิดใครสนใจกลุ่มของเราก็ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหาดทนงนะครับ จะมีกลุ่มเราก็มีกรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้มีดพับหัวเข็มขัด สร้อยประดับทำจากงาช้างสร้อยแหวนกำไลตุ้มหูนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์โทรศัพท์ 0898595825